อยู่ในรายการกับผมนะต๊ะ นครินทร์นะครับกับโปรโมชั่นดีๆที่ทางบิ๊กซีนำมาจัดรายการโปรโมชั่นให้คุณลูกค้าเลยสนอกสนใจนะครับเรียนเชิญเข้ามานะเรียนเชิญเข้ามาแบบรถด่วนๆเลย ไม่ว่าคุณลูกค้านะครับจะเดินมาจากฝั่งซ้ายนะครับเดินมาจากฝั่งขวานะเดินมาจากด้านหน้าเดินมาจากด้านในนะครับเดินมารวมตัวกันแล้วนะครับร้านจัดโปรโมชั่นดีๆจากทางห้างนิยมยีนของเรา สนอกสนใจนะครับเรียนเชิญเข้ามานะเรียนเชิญเข้ามาแบบรถด่วนๆเลยพิเศษสุดนะวันนี้สินค้าทั้งหมดนะครับล้วนแต่เป็นสินค้าลดราคานะครับทั้งหมดเลยนะครับไม่เว้นแม้แต่รุ่นเดียวเลยสนอกสนใจนะครับเรียนเชิญเข้ามานะเรียนเชิญเข้ามาแบบรถด่วนๆเลย ไม่ว่าจะเป็นส่วนของกางเกงยีนนะครับหนุ่มสาวรักยีนท่านไหนนะ มีแผนอยากจะซื้อกางเกงยีนอยู่แล้วนะครับวันนี้นะโอกาสดีมากๆเลยกับโปรโมชั่นดีนะครับที่ทางนิยมยีนนำมาจัดรายการโปรโมชั่นให้คุณลูกค้าเลยเนาะสนอกสนใจนะครับเรียนเชิญเข้ามานะเรียนเชิญเข้ามาแบบรถด่วนๆเลยวันนี้นะครับยังมีกางเกงนะครับกางเกงทรงบอยแต่งขาดนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของกางเกงยีนของคุณผู้หญิงนะครับกางเกงยีนของคุณผู้ชายนะครับมีมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายสไตล์เนาะ ทางนิยมยีนของเรานะครับนำมาจัดรายการโปรโมชั่นให้คุณลูกค้าเลยเนาะกับโปรโมชั่นที่ดีนะครับลดให้คุณลูกค้าเลย 50% จากราคาป้ายเลยนะจ๊ะพี่จ๋า สนอกสนใจนะครับเรียนเชิญเข้ามานะครับนิยมยีนของเรานี้นะมาจัดหนักจัดเต็มจัดแน่นให้คุณลูกค้าเลยนะครับสวัสดีครับพี่จ๋าวันนี้ นิยมยีนนำมาจัดรายการโปรโมชั่นให้คุณลูกค้าเลยนะครับทดลองสวมทดลองใส่ได้นะจ๊ะ ไม่ว่าคุณลูกค้านะครับจะเดินมา หาไซส์ไหนไม่เจอนะครับสอบถามพี่ทีมงานของเราได้นะพี่ทีมงานที่ปรึกษาด้านการขายคอยวัดไซส์นะครับคอยแนะนำคอย support คุณลูกค้านะครับประจำเคาน์เตอร์เลยสนอกสนใจนะครับเรียนเชิญได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนะครับกางเกง ขาสั้นนะครับขายาวนะครับขาเดฟขาม้าขาตรงทรงกระบอกนะครับกระบอกเล็กกระบอกใหญ่มีให้คุณลูกค้าเลือกมากมายเลย กับราคาโปรโมชั่นดีๆวันนี้นะครับลด 50% กับให้คุณลูกค้าเลยเนาะสำหรับกางเกงทรงบอยแต่งขาดของเราวันนี้เนาะ ยังมีหลายคนนะครับมาบอกนะว่าซื้อหนึ่งตัวในราคาเต็มนะครับยังไม่รู้สึกเสียดายตังค์เลยเนาะแต่วันนี้มันจะดีกว่าไหมครับถ้าคุณลูกค้านะครับผ่านมาเจอนะครับในราคาที่มันลดให้คุณลูกค้าด้วยนะ 50% เนาะ คุณลูกค้าท่านไหนนะผ่านมาเจอนะครับเท่ากับคุณลูกค้านะครับโชคดีนะ10 เท่า100 เท่าพันเท่านะครับกับโปรโมชั่นดีนะที่ทางนิยมยีนนำมาจัดรายการโปรโมชั่นให้คุณลูกค้าวันนี้เลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนะครับกางเกงของคุณผู้หญิงนะครับกางเกงของคุณผู้ชายเนาะวันนี้นะครับเราลดให้คุณลูกค้าเลยเนาะ สูงสุดเลย 50% นะครับจาก ราคาป้ายเลยเนาะสนอกสนใจนะครับแวะเข้ามาเลยเนาะ มาดูในส่วนของ detail กางเกงยีนของคุณผู้หญิงกันบ้างนะครับกางเกงยีนของคุณผู้หญิงเนาะ จะเป็นทรง ขาเดฟนะครับเอวค่อนข้างที่จะไม่ยืดมากเนาะในส่วนของสะโพกนะครับ จะค่อนข้างที่จะทำมาเผื่อนิดนึงเนาะในส่วนของขานะครับใส่แล้วขาคุณลูกค้าจะดูเรียวยาวนะครับ วันนี้มานะครับกับโปรโมชั่นนะครับ1แถม1นะครับในราคาพิเศษเลย990 บาท990 บาทนะครับคุณลูกค้าซื้อ1ตัวนะครับอย่าลืมเลือกเอาของแถมนะครับหยิบเอาของแถมนะครับใส่ตะกร้าใส่รถเข็นของคุณลูกค้าด้วยเลยเนาะวันนี้นะครับคุณลูกค้าได้กลับบ้านไปเลยเนาะถึง2ตัวเนาะสะดวกสนใจนะครับเรียนเชิญได้เลยนะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีไม่บ่อยนะจ๊ะพี่จ๋า คุณลูกค้าพลาดวันนี้นะครับคุณลูกค้าจะต้องรออีกยาวนานมากๆเลยนะกว่าโปรโมชั่นดีแบบนี้จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะเพราะฉะนั้นนะครับอย่ารีรอนะครับอย่ารอช้านะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาจัดหนักจัดเต็มให้คุณลูกค้าเลยนะครับถึงบิ๊กซีอุบลราชธานีของเราเลยกับนิยมยีนเนาะนิยมยีนเรามาแบบจัดหนักจัดเต็มจัดแน่นนะจ๊ะพี่จ๋า โอกาสดีแบบนี้มีไม่บ่อยนะครับคุณลูกค้าอย่ารีรอนะครับอย่าลังเลใจเลยวันนี้มาจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะพี่จ๋า สนอกสนใจนะครับเรียนเชิญเข้ามานะที่เชิญเข้ามาเลยนะนิยมยีนของเราตั้งอยู่ตรงหน้าเรนแคชเชียร์เนาะ กับโปรโมชั่นดีๆวันนี้นะครับลดให้คุณลูกค้า 50% ก็มีเนาะ1แถม1ก็มีนะครับเขามาเลือกมาจับมาจองเป็นเจ้าของนะครับถูกอกถูกใจชิ้นไหนนะครับ หยิบใส่ตะกร้าหยิบใส่รถเข็นของคุณลูกค้าด้วยเลยเนาะ ไม่มั่นใจในไซส์นะครับไม่มั่นใจในราคานะครับสอบถามพี่ทีมงานของเราได้เลยพี่ทีมงานที่ปรึกษาด้านการขายนะครับคอยแนะนำคอยวัดไซส์คอย support คอยดูแลคุณลูกค้านะครับประจำเคาน์เตอร์เลยนะ คุณลูกค้านะไม่มั่นใจกว่านั้นเลยครับให้สิทธิ์คุณลูกค้านะครับในการทดลองสวมทดลองใส่นะครับจนกว่าคุณลูกค้านะครับจะหมดแรงกันไปข้างหนึ่งกันทีเดียว ทดลองสวมทดลองใส่เลยนะครับอยากจะส่องกระจกนะครับอยากจะหมุนซ้ายนะอยากจะหมุนขวานะครับอยากจะอัดวิดีโอนะให้สิทธิ์คุณลูกค้าเต็มที่เลยเนาะ ถูกอกถูกใจเลยนะครับคอยหยิบใส่ตะกร้าหยิบใส่รถเข็นเนาะนำออกมาชำระเงินที่หน้าเรนแคชเชียร์นะจ๊ะพี่จ๋าสนอกสนใจนะครับเรียนเชิญเข้ามาเนาะมาพิสูจน์สินค้ามาเปิดประสบการณ์กับทางนิยมยีนได้เลยจ้ะพี่จ๋า อยากจะบอกนะครับโอกาสดีๆแบบนี้มีไม่บ่อยนะครับคุณลูกค้าอย่ารีรออย่ารอช้านะครับคุณลูกค้าผ่านมาเจอนะครับเท่ากับคุณลูกค้านะโชคดีนะครับ10 เท่า100 เท่าพันเท่าเลยนะครับกับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้เนาะนิยมยีนนำมาจัดหนักจัดเต็มจัดแน่นให้คุณลูกค้าเลย คุณลูกค้านะครับสามารถมาเลือกมาช็อปแบบจุใจกันได้เลยนะครับกับโปรโมชั่นดีๆซื้อ 1 แถม 1 1 แถม 1 นะครับคุณลูกค้าฟังไม่ผิดแน่นอนเนาะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีไม่ไหวนะจ๊ะพี่จ๋าพลาดวันนี้นะครับคุณลูกค้านะจะต้องรออีกยาวนานมากๆเลยนะกว่าโปรโมชั่นดีๆแบบนี้จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเลยนะขณะนี้ขายเพียงแค่ 990 บาทซื้อ 1 แถม 1 1 แถม 1 นะครับขณะนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าเดินตรงมาเลยนะครับ อยากสวยอยากหล่อนะครับเชิญที่บูธนิยมยีนนะครับอยากสวยอยากหล่อเชิญที่บูธนิยมยีนอย่าคิดว่าเหมือนที่อื่นนะครับถ้าคุณยังไม่ลองต่อจากนี้ไปนะครับดูแลกันด้วยเสียงเพลงนะครับ
บ่มีตัวตน ดังคนบ่มีหัวใจ บ่เคยแนมภายนอกจากตัวเขา สถานะบ่เคยข้องเกี่ยว คิดไปผู้เดียวหมู่เขาก็เว้า เดี๋ยวเบิ่งแชทหนักว่า เป็นห่วงเป็นใยเขาเวลาว่างบ่อยากสิเว้าให้เขา ผู้เดียว เอาใจ take care ดูแลเขาคัก ว่าแต่ว่างก็ทักไปหยอกเว้านำ ถามเขากินข้าวแล้วไป เฮ็ดหยังอยู่ไสคิดนำอำลำ เขาก็ตอบแค่คำถามที่เฮาทักไป เป็นห่วงเป็นใยเป็นจั่งใดแน่ละอาการ กดไลค์สู่โพสต์บ่เคยเลื่อนผ่าน แต่เขาเฮ็ดปานบ่เคยรู้จัก เพ้อเป็นหน้าเฟซทักไปบอกหมู่ว่ากูอกหัก สถานะที่ได้เขาเอิ้นว่าเพื่อนรัก แต่บ่แม่นคนฮักแบบที่เฮาคิดไว้